ใบละพัน
สามใบพัน
อ๋อ
อยู่
กูใบละพันเลิกเล่นนะ
จะกลับยัง
จะกลับแล้วจ้ะ
เอ้ามันไม่ได้
กลับแล้วก็
ออกบีทีหรอ
ไม่แน่ใจเพราะว่าเป็นโปรโมมา
ถ้าแมตช์หน้า บัฟโดนก็
มาไม่มีอะไรเล่นแล้วนะ
โดนอยู่แล้วเก่งเกินโดนไอ้นั่นแหละตัวหนึ่งอะตัวลุกนั่นแหละ
คุณคุณชาติเหรอ
ใช่ไม่ไม่ตัวหนึ่งก็สองตัว
พ่อใจใจดีให้สองใบเปล่า
ก็อาจจะสองใบ ทุ่มระดับ
แต่ว่าหลอดยังโดนใบเดียวเลย
ก็แบนโอเวอร์
ก็เหมือนที่หนุ่ยอ่ะ ช่วยยังโดนโอเวอร์อยู่
ชาติแรงเกิน ยังไงก็แรงเหมือนเดิมห้าเวฟ
ไม่มีเวอร์ลอดก็เท่านั้นอะมีทิกมูนก็เท่านั้นอะ
เพราะแวนมันตีสองคีทุกเลยหรอ
ขอสามใบด้วยนะเอ้ยขอสองใบด้วยสามใบอีก
มันต้องตีสามไดสอง สองคีด้วย
เฮ้ยอะไรเนี่ย ไอ้ชุบ
เอ็กซ์ต้าอะไรแวนตีสามไดสองคี ห้าเวฟ
อ่ะทิ้งหนึ่ง เดี๋ยวเริ่มจะหนึ่ง ทิ้งเลย
เข้า
เราจุดอะไรบ้าง
ฟอน
ไม่ใช่ของกูนี่หว่า
ทิ้งตัว
โอ้ยมาแน่เลยกองทัพ
อะไรแจ๊ก็
โอ้ยกองทัพอีสปอร์ต
อะไร
เข้าเลยครับ
โอ้โห
สิบ
โอเค
สิบสี่ ตกทิ้งหนึ่งจบเลย
วอ
มันยอมจะไม่ทิ้งกัน คิดก่อนโอ้ย
แล้ว
อะไร
ก็ไปไหน
ทิ้งรอครับ
อืม
นี่เนี่ยของใช้ออฟฟิศ เดี๋ยวผมเปิดสามโลก
สิบ
โอ้เปิดสอง
สิบ
สิบ
ขี้พลัง
สิบ
เจอเข้า
ผ่าน
ไปห้องน้ำอีกแล้วปิดแล้ว
เสียเดียวเสียรถค่ารถไม่เกิน
โรโรวา
พี่ต้นต้น เมื่อคนนั้นไปไหนแล้วเราไม่มีใครไปเขาเนี่ย
พี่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 
เข้า
เขาแชร์มา
ไม่เห็น
ฟอน
บอด
ไปไหน
สิบห้าแวน
ซีลิงชีวิต
ห้า
ยี่สิบแวน
นั่งเจ็ดสามเข้าบ้าน
เก็บดิ
ผ่านเลยครับ
เก็บเลย
ได้ก็ได้
ก็เก็บแล้ว
ฮะ
เก็บแล้ว เข้า
แล้วได้นั้น หกหมื่นเกียร์ ได้
แต่สุดกูก็เล่นกูก็เล่นเด็กที่เขาเบียร์ได้
หนึ่ง
สิบสี่
หลังจากที่ทนมานาน ปวดหัวมานาน อยู่เหมือนเดิมที่อยากทำ
สอง
ของว่า
เท่าไหร่
สิบ สาม แวนลุก
ใครครับ
ยี่สิบสาม
ไม่เลย ของใคร
เบียร์ทอง
พี่บอล เอาเอาให้
อันนี้สี่เนาะ
อืม
แล้วหนึ่ง
คนที่กีฬา
จะหนึ่ง ก็ยิง สองพลัง
เข้า
สองพันเนาะ เดี๋ยวเขาบอกก็ได้อันนี้เป็นบูทหน่อย ใช่ของมัน
เข้าเลย
อ่าไม่ได้โอเค โอเวอร์เกอร์ที่แบบ คีนี่ลาลานี่ลาลานี่ คีนี่
คีอยู่นี่
นี่ไงไม่ได้บอกหนึ่งเอาบอกได้เนาะคี แล้วก็อันนี้อาร์เทกัน
แล้วก็ฟอนต์
อ่าจากนั้นหาว่าเหมือนกันปึ๊บปึ๊บอันนี้ออกเกม ปึ๊บ
วันนี้
ตัวสอง ปึ๊บ ปึ๊บ
ฮิวหนึ่ง
ยูหนึ่ง ยูเป็น นี่
สองแดม
สองแอม
ฟอนต์
แล้ววันนี้ออก
เดี๋ยวอันนี้ขึ้น อันนี้ขึ้นมือนะ ชึบ อันนี้ยี่สิบสาม
สกิลเซกบวกห้า
อ่ะอันนี้ลาดาน
พีจี
แล้วก็ยุงสี่ครั้งมากกว่าเข้าโซ่ ตัวนี้ แล้ว
จั่ว อำเภอครับ
อ่ะ โอเคอันนี้สี่เวฟนะ
ออเดอร์
ใช่ไหมโอเค
กิน
อ่ะ
เช็ค
โนหาย
นั่นเป็นแอคเนาะ
ใช่แอคแอคทีฟแอคทีฟ
โรโรวา
นะแล้วก็
สกิล สกิล
อ่ะ
กินสอง
มันบวกสองหมื่นป่ะ
ใช่
นี่
เอ้ย ไม่ดิ
ก็นี้แจกห้าพันแล้วพี่กินไปสามตัวนี่
สองตัว
โอเค
แล้วก็บวกหนึ่งเป็นหมื่นห้า
แลกกับพี่อ่ะ
ยุง
เออโอนให้หน่อยสามร้อยเดี๋ยวเอาเงินสดให้
โซโลวาครับ
เอา โอ้ย ไปคนอื่นเลย
ไม่กล้า
เดี๋ยวเราเข้า
เช็ค
ต้องเอาเข้าเลย
สิบเช็ค
คือที่นู่น
สิบแปดยี่สิบสาม
ไม่ได้
นี่แล้วก็ ห้าพันตรงนี้
ธนาคารมันโอนไม่ได้
อ่ะ
เนี่ย
อืม ได้ไหมนะ เวอร์โอโม
สอง
รอบที่สามแล้วล่ะ
เดี๋ยวพี่เสร็จก่อน
จด ไป
มือเท่าไหร่อันนี้
ห้าใบ
เฮ้ย เธอสอนได้ไหม นี่ปะ เจ็ด อืม อ๋อ
แสงมันดู
เนี่ย จากจั่วเหรอเพราะว่าเดี๋ยวขอคิดเว็บก่อนนะ หนึ่ง สองสามสี่ห้า ง่ายกว่า เพราะมีพีดีเดียวอันนี้มือนะ วันหนึ่งแบทเทิลเฟส
เดี๋ยวว่าวันนี้พี่ไปดีโออะ
ใช่พี่ไปเดียว
พี่ไม่ได้ไปดีโอ อีกทีนะ
อ่ะทีมสองพันกันนะอ่ะแบทเทิลครับ
เอ้ยไม่รู้คนนั้นว่าอะไร
เว็บหนึ่ง อ่ะเว็บหนึ่ง ยี่สิบสาม
อินเตอร์เซ็ป
อ่ะสวัสด ลุกเว็บหนึ่ง เวฟสอง
พี่ไม่เข้าใจ
You are the song
นับเท่าไหร่
ทำไมล่ะ
ยี่สิบสามสามสาม
ไปพี่ เข้าไปดิ แต่พี่แกชอบ
อันนี้เว็บสามนะ
ชอบยืนบัง
อืม
ชอบยืนบัง
สี่เอ้ยเว็บสี่ถูกไหม
บ๊ายบาย
อืม
อ่าเว็บสี่
เจอกันพี่ไปละ
ไปเลย
บ๊ายบายพี่
ใช่ไหม
เดี๋ยวครับ
พี่คือโอ้โหยืมด้วย อ่ะรอบหนึ่ง กาดไม่พอใช่ไหมเว็บมันเยอะกว่าใช่ไหม
ไม่พอไม่พอ ถ้าไม่ตกโอเวอร์อันนั้นนะรอดอยู่
แต่ฝนไม่ตกใช่ไหมข้างนอกเนี่ยไม่รู้เลย โอเคอ่ะ อะไร พี่ผมเริ่มก่อนเริ่มหลังผมเริ่มก่อนใช่ไหม
อืม
เป็นไงก็ได้อะได้แบบ
สี่ใบ
อ่ะไม่เก็บ ชุบปุ๊บอะไร พี่ผมเริ่มพี่เริ่มก่อนใช่ไหม
อืมเราเริ่มก่อน
โอเคงั้นผมก่อน ทิ้งครับ ไปมาเลย นี่นะยังไม่
ทิ้ง จั่ว
อ่ะมาเทน
ตีเลย
มาเลย ไม่ใช่ครับ ขีพลังเดี๋ยวหนึ่ง อืมอ่ะนี่เลย ไลท์ อะไรมาสิบ สิบ
อืม ทิ้งทิ้ง
โอเวอร์ครับ
ได้หนึ่ง
อ๋อนั้น
เพราะชิงหมื่น
ไปเช็คอะไร
ทิ้ง
ที่หนึ่งและสอง โอ้แต่หมอนอ
ตีแวน
เข้าเลยครับ ดอพลังอากาศตัวหนึ่ง
ข้าง ข้าง
อ๋ออะไรอ่ะไม่เข้าวะ
สิบสี่ ไม่เข้ามาเลย
ทำเวฟยากเลยเจออย่างเงี้ย ไอ้แบบเปิดคุ้ง เฮ้ยแต่สลิปเหมือนกันนะเพิ่งเห็น มันจะไม่คนใช่ไหม อ่าสกิลเกียร์สองนะโชว์คนนี้ เอาลงมา แต่ผมจะทำเว็บยังไงเนี่ยประเด็น
อืม
อืมอ่ะลองดูก่อนสิบ ลุกนะ
อืม
สิบ
ที่ไหน
ตีแวนเลย
สิบ
อันนี้ตีอันนี้นะ มาแบบเปิดวัดหนึ่งสแตน สิบ อ่า อันนี้สิบอันนี้เว็บเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ปะ
อืม
อ่ะอันนี้เว็บสิบ อ่ะเว็บห้าครับวัดหนึ่ง ยิง อ่ะ ยิงก่อน
กี่ตัว
ยิงสองคนแล้วผมช่วยหนึ่งแล้วก็บอกหมื่น
เข้าเลย
เวนได้มาเช็คที่เอาแวน หมื่น ที่ แวนเช็คฮิวฮิวได้ อ่ะฮิวเป็นดอกแล้วก็บอกแวน
ก่อน
ผ่านแล้ว
จั่ว ทิ้ง อะไร ชิ้นหนึ่ง อืม ลดลงมา
บอกห้าพันมั้ง
ใช่
เฉพาะคนหลังปะ
เฉพาะคนหลัง
โอเค อืม
เอ๊ะไม่อย่างนี้
โอเค โอเค
บ้า โดด กินสองหนึ่ง
โอเค หน้าตาคุ้นๆนะคนนั้น
ตี
เข้าเลยครับผม จี
ฮิว
ยูอยู่ได้โอเค น้องไหน
อืม
เอ้ยนี่พัน หนึ่ง damage ขี้ พลังแวนกัดครับ
สิบสามครั้ง
สาม โซก็ไม่มีละอ่ะไปครับ
เชี่ย บินแล้ว
ข้า
ไปครับ
ทอดส่ง
หนึ่ง damage นะ โอ้ยเจ็บสอง
เช็คอยู่
โอเค อ่ะนับมือให้หน่อยตอนนี้เท่าไหร่ครับ
หกใบ
หกใบกินได้
สองตัว
สองตัวเป็นจั่ว เออโซน่าไลท์ จั่วหนึ่ง อืมข้อ
อืม
เข้า เข้าคนนี้ก็
อืม
ไม่เหลือหกใบ
อืม
อ่าวางไหนก็ได้อ่ะลงไปนี่เนาะลงไปก่อน อันนี้ก่อนนะขออะไรไหม อ่าแมทเฟสร้านหนึ่ง
อืม
วันนี้หกหมื่นตีอย่างได้ถ้าแวนผ่านเข้าเกสาม อ่ะยี่สิบสามครับถอด เดี๋ยว ยี่สิบ
สกิล
อ่ะ
กินสองบวกหนึ่งครั้ง
โอเค ยี่สิบสาม บัตรหนึ่ง ลุก โอเคเว็บสี่ยี่สิบแปด
ฟอน
อ่ะเว็บห้าผมกดคนนี้ก่อน ขอโซ่ ไอแรม
อืม
แล้วก็ความหนึ่ง เจอหนึ่ง ยิง หกหมื่น หกหมื่น ขอกาดสามใบ
เข้า เข้าเลย
เพื่อเช็คก็หลังๆนะ นี่เจอหนึ่ง เพื่อเช็คที่ อันนี้สามสาม อ่าคนนี้เสร็จ สี่ครั้งมากกว่าได้เลยตัวหนึ่งผ่านแล้วครับ มือเหลือ สองสี่ หก แปดสิบสิบเอ็ดครับ
รอ โทเค็นสองใบ
โอเค
เอา
โอเค
กิน กินหนึ่ง
อ่ะ อันนี้ แจกหมื่นหนึ่งปะอ่ะนี่นะหมื่นหนึ่ง
แล้วก็เทค กินสองตัว บวกไปหมื่นสี่
อ้าวทำไมหมื่นสี่อ่ะ
ก็สองตัว
ไม่มันบวกตัวละห้าพัน
ก็หรอ
บวกตัวละห้าพันไม่เกี่ยว
ก็เท่ากับว่าอันนี้ก็บวกสองไป
อ่า
โรโนวา
มันไม่ได้เอาพลังไปลงไงพี่มันมันหนึ่งพันบวกห้าพัน
ตีเลยครับ
สี่ไปเท่าเราเลย นะ โอ้ยแต่มันก็ยากอยู่
อันนี้ ฟอน
มันก็ไม่น่าจะตีนี้
ข้าง ตีแวน
หนักจริง
ไม่กด
เท่าไหร่
สองหมื่น
สองหมื่นสองสาม
ผ่าน
เจ็ด เพื่ออะไร
แฟกเบิร์กของเยอะจังวะ
วัดหนึ่ง
อืม
หมื่นตีหลังแล้วกัน
อืม
เที่ยงอ่ะทีนี้
ไหว
อ่ะ ลุก หนึ่ง สองแวน
ยี่สิบ
ยี่สิบ
กินสอง
โอเค อ่ะเว็บสาม ยี่สิบสาม ไม่มีไม่มีซีบีแวนตียี่สิบสามปกติ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้
ได้ได้ดีได้ดีได้
ถ้าถ้าจะเป็นนี้กับนี้
ได้อ่ะ
เพราะว่าเว็บสอง
ได้
แล้วก็นี้
อ่ะอันนี้ยี่สิบสาม
กิน สาม
เอาสามตัว อ่ะอันนี้
วัดไหน
ที่พลัง
อ่ะตาย
ครับ
อ่า จิกเกอร์ แฟกเบิร์กสู้ยากอ่ะ
แต่ของมันต้องต้องติดถึงมือเอ้ยของมันต้องอยู่มือจริงนะ ไม่มีทำเวฟไม่มีอะไรก็
มันตียากมันตีไปมันก็นี่อยู่ดี
อันนี้ปิดก่อนก็ได้